สวัสดีครับ อยู่กับโจครับ
อุ้มด้วยค่ะ
เจอพวกเราสองคนนะครับใน Talk About เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เรามีคำถามอีกแล้วครับ คุณอุ้มครับ
คุณไปหาคำถามเยอะแยะมาจากไหน คุณแอบฟังดิฉันคุยกับลูกค้าหรือเปล่า
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง ทำการบ้านก็เป็นส่วนหนึ่งเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ
โอเค โอเคค่ะ
คุณอุ้มครับ ผมอยากทราบเหลือเกินว่า
อืม
พี อาร์ กับโฆษณาเนี่ยแตกต่างกันยังไง
โอ้ เป็นคำถามที่ดี เป็นคำถามที่ดีค่ะ มาค่ะ
แต่ว่าก่อนจะไปคำถามนั้นเนี่ยอยากจะให้คุณอุ้มอธิบายหน่อยว่าจริงๆแล้ว
อืม
พี อาร์ คืออะไร
อืม
แล้วโฆษณาคืออะไร
อืม อ่า ดีมากเลย โฆษณา เล่าเรื่องโฆษณาก่อน
ครับ
อยากชวนทุกคนย้อนกลับไปคิดด้วยกันว่าเวลาที่เราดูโฆษณาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสปอตทีวี ไม่ว่าจะเป็นแบนเนอร์ออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น print ad ไม่ว่าจะเป็นตัว out home media ต่างๆ
ครับ
เราจะเห็นว่าโฆษณาจะเป็นชิ้นงานในการนำเสนอสั้นๆ สั้นๆ ไม่ว่าจะใช้ข้อความใช้ภาพ ใช้ตัวพรีเซนเตอร์ใช้เป็นคลิป ทุกอย่างจะสั้นๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขานำเสนอในโฆษณาจะเป็น tagline เป็น key message หลักที่อยากให้จดจำในช่วงระยะเวลานั้นๆเพราะฉะนั้นเมื่ออยากให้จดจำอะไรในระยะเวลานั้นๆ
อ่า ครับ
คงทำยาวไม่ได้
อืม
ก็ต้องทำสั้นๆ แล้วก็ยิงออกไปในความถี่อย่างสม่ำเสมอ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น เป๊ปซี่ดีที่สุด
อืม
ก็จะยิงแค่ wording นะคะ เป๊ปซี่ดีที่สุดดีที่สุดจะผ่าน material อะไร ก็จะให้คนจดจำแค่วลีนี้หรือ
ครับ
tagline นี้ ส่วน พี อาร์ พี อาร์ เราเรียกว่าเป็นส่วนเติมเต็มให้ข้อมูลการสื่อสาร complete มากขึ้น เป๊ปซี่ดีที่สุดแล้วยังไงล่ะ
อือฮึ
ดีที่สุดกับใคร
ครับ
ดีที่สุดกับลูกค้ายังไง ดีที่สุดด้วยฟังก์ชัน Product Service อย่างไร พี อาร์ จะเป็นหน่วย support ข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้การสื่อสาร complete และสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม เคลียร์ งั้นขอถามต่อครับ ระหว่าง พี อาร์ กับโฆษณาเนี่ยผลลัพธ์มันแตกต่างกันไหมครับ
ในความเป็นจริงนะคะ ไม่ว่าจะทำ พี อาร์ หรือทำโฆษณา ตัวไฮไลท์สุดท้ายปลายทางเนี่ย เราก็ต้องการสร้างตั้งต้น ต้นทางก่อนนะ Key Message หลักในการโฆษณา wording ของ พี อาร์ คือสร้างการรับรู้
ครับ
นำไปสู่การเข้าใจ
อือฮึ
เมื่อเข้าใจแล้วก็เกิดความรู้สึกอยาก trial หรือทดลอง
อืม
ซื้อเป๊ปซี่ไปกินนั่นนู่นนี่รสชาติเป็นยังไง เกิดการรีวิว การ engage ร่วมกัน แล้วก็ถ้าชอบก็ซื้อต่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นใน main objective หลักอะค่ะคงไม่ได้ต่างกัน สร้างการรับรู้นำไปสู่ปลายทางคือเกิดการค้าหรือยอดขายนั่นเอง
อ่า
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราควรทำ พี อาร์ ก่อนหรือว่าทำโฆษณาก่อนครับ
เออ เออ อันนี้เป็นคำถามที่ชอบเหมือนกัน เราควรทำ พี อาร์ หรือทำโฆษณาก่อน
ครับ
ในตรงนี้ตอบได้ตรงๆเลยว่าควบคู่กันไป
อ่า
ควบคู่กันไปอยู่ภายใต้ Umbrella ของ Marketing Plan
ครับ
อยู่ภายใต้ Umbrella ของ Product Development เราจะเล่าอะไรก่อนระหว่างโฆษณาหรือ พี อาร์ ขึ้นกับการวางกลยุทธ์ แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำควบคู่กันไปค่ะ
เคลียร์ โอ้นี่เคลียร์มาก
วันนี้คำถามสั้นจัง
วันนี้คำถามสั้นมีคำถามน้อยเพราะว่า
ไหนบอกเตรียมมาเยอะ
มันตรงจุดไปดูคลิปต่อๆไป
อ๋อ
อ่า อ่ะสุดท้ายนี้ของคลิปนี้นะครับ อยากให้คุณอุ้มช่วยขายของหน่อย
อ่าใครมีประเด็นคำถามอะไรที่น่าสนใจก็ถามพวกเรามาได้ค่ะ เราจะไปค้นคว้าทำการบ้านหาความรู้จากทั้งประสบการณ์เรา แล้วก็ถึงแม้จะเป็นสิ่งแปลกใหม่
ครับ
เราก็จะได้เติมเต็มตัวเองด้วยค่ะ หากสนใจอยากจะปรึกษาพวกเราพูดคุยกับพวกเราก็สามารถคลิกที่ลิงก์นี้ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ register ข้อมูลมาเพื่อลุ้นรับสิทธิ์ในการพูดคุยด้วยกันได้ค่ะ
สุดยอดมากครับผม อ่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นหัวข้ออะไร และผมจะมีคำถามอะไรมาต้องติดตามนะครับ ส่วนตอนนี้พวกเราสองคนขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ